Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ยุทธพงศ์จองกฐิน สันติ ปมท่อส่งน้ำ EEC ย้ำมีทีเด็ด แฉพิรุธประมูลมีเงื่อนงำ วันที่ 30 มิถุนายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎร นำรายชื่อ 182 รายชื่อ สส.พรรคร่วมฝ่ายค้าน ยื่นขอเปิดญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล 11 คน เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2565 โดยประกาศเด็ดหัวนายกและสอยนั่งร้านเผด็จการนั้น นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่า เตรียมข้อมูลสำหรับการอภิปรายนายสันติในประเด็นการคัดเลือกเอกชนมาบริหารระบบท่อส่งน้ำสายหลักในภาคตะวันออกหรือ EEC มูลค่า 25,000 ล้านบาท แต่พบว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่โปร่งใส ตนเห็นความผิดปกติของการประมูลโครงการท่อส่งน้ำสายหลักพื้นที่ภาคตะวันออกที่กรมธนารักษ์กำลังรับผิดชอบและเกิดข้อครหาเรื่องความไม่โปร่งใสในการประมูลคัดเลือกในครั้งนี้โดยเฉพาะประเด็นบริษัทที่ได้งาน ซึ่งมีข้อสงสัยเรื่องประสิทธิภาพและชื่อเสียง เพราะเป็นบริษัทหน้าใหม่ จึงน่ากังวลว่าหากปล่อยโครงการขุดท่อส่งน้ำทั้งหมดไป ให้บริษัทที่ไม่มีที่มาที่ไปรับผิดชอบ หากบริหารงานผิดพลาด ไม่มีน้ำเพียงพอ จะเกิดความเสียหาย อาจจะพังกันทั้ง EEC เพราะน้ำดิบไม่เพียงพอกับการขยายตัวของนิคมอุตสาหกรรม และโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ตะวันออก ถ้าเป็นเช่นนั้น ต้องไปผันน้ำจากที่อื่น บริษัทที่ได้งานจะทำได้จริงหรือไม่ อีกประเด็นคือการไปเชิญบริษัทเข้าร่วมประมูลทั้ง 5 ราย มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ